องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจัดโครงการส่งเสริมอาชีพและประชุมรับฟังความคิดเห็นความต้องการในการพัฒนาท้องถิ่น เขตพื้นที่อำเภอบางแพ 26 มีนาคมเวลา 9 นาฬิกาที่สำนักงานเทศบาลตำบลบางแพ นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี โดยมีคณะผู้บริหารประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่และประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นได้รับความรู้และสามารถนำไปประกอบอาชีพ โดยการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่มาแปรรูปเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับอาหาร ผลิตภัณฑ์อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการและภาคเอกชน ร่วมให้บริการต่างๆ เช่นบริการตัดผม บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ บริการให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย บริการด้านสาธารณสุข นอกจากนี้ยังมีการรับทราบปัญหาและความต้องการจากผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในการร่วมมือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเขตอำเภอบางแพ
ที่เป็นสถานที่เก็บเครื่องจักรกล